สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอที่เจาะลึกในเรื่องของการเงินสำหรับชาวราศีมีนประจำเดือนเมษายน ปี 2566 ทำอย่างไร มูอย่างไร ศรัทธาอย่างไร เดือนนี้จะเป็นอย่างไร ได้พบกับคลิปวิดีโอนี้จะให้คำตอบสำหรับชาวราศีมีนค่ะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์มหาเทพ ประทานพรให้กับมหาเทวีทำนายได้ออกมาอย่างแม่นยำด้วยเทอญ วันเวลาจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค จะได้โชค จะมีโชคก้อนใหญ่เข้ามาสำหรับชาวราศีมีน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆ ขอพรจากองค์ท้าวเวสสุวรรณ องค์เทพแห่งขุมทรัพย์แห่งจักรวาลนะคะ ท้าวเวสสุวรรณพระองค์จะประทานพรทรัพย์เสมอสำหรับคนสาวกที่ร้องขอพรค่ะ จะได้โชคจากทางไกล คนทางไกลจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆ มาให้ หรือเป็นไปได้ว่าคุณจะได้โชคจากคนที่คุณรักค่ะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชค บูชาขอพรกับท้าวเวสสุวรรณ พระองค์จะนำทางทรัพย์แห่งจักรวาลให้กับชาวราศีมีนค่ะ